อ่ะเป็นไงบ้าง3 EP แล้ว เป็น
หวีผมไหมหวีผมอะไรหน่อยไหม
ได้ดู feedback หรือยังพี่บอยเป็นไงบ้าง
ดีครับตอนนี้ <laughs> คมเดือน on air มา 3 EP แล้วก็
ครับ
feedback สำหรับผมแล้วถือว่าดีเกินคาด เพราะว่านอกจากแฟนๆชาวไทยแล้วอ่ะก็มี inter fan ที่แบบ
อืม
ได้ดูกันเยอะ แล้วก็
ครับ
คอมเมนต์เข้ามาทั้งใน Twitter ใน TikTok อะไรก็เยอะอะคลิปตัดอะไรเพียบเลย
มีเยอะ ใช่ๆ
ดีมากเลยครับ
ๆ ๆ
ดีแบบ ก็ดีใจ ใช่ใช่เพราะว่าคือมันมีความหลากหลายรสชาติด้วยแหละครับของ3 EP แรกอ่ะแล้วเนื้อเรื่องมันก็เดินเร็วแบบไม่เยินเยอะอ่ะแบบลุยกันเลยปุ้งปุ้งปุ้งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของสองคนนี้ละที่กำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นครับ
อืม ครับ ทีละนิด ทีละนิด
ใช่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 ครับ
ใช่ครับ ส่วนผมก็ดีใจมากเหมือนกันที่ว่าแบบ มีคนได้ดูเยอะ ซึ่งตอนแรกก็ทราบว่ามีแฟนไทยเยอะอยู่แล้ว เสร็จแล้วพอแบบเนี่ยกำลังจะไปฉายที่ญี่ปุ่นที่แพลตฟอร์มญี่ปุ่น ซึ่งก็ดีใจที่จะได้ดู ซึ่งพี่หมูบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะมีปิดดีลไปอีก 2-3 ที่
ใช่ครับ
มีแบบ
ก็มีตอนนี้ญี่ปุ่นปิดดีลแล้วเดี๋ยวจะไปฉายแล้วแล้วก็มี
อ่า ครับแล้วก็มี South America
อเมริกาใต้กำลังจะซื้อครับแล้วก็มีอีก2ประเทศที่ก็จะซื้อเร็วๆนี้เหมือนกันครับก็
อ่า กำลัง
สำหรับผมแล้วผมก็ดีใจอยู่แล้วแหละคืองานของเราที่แบบ
ครับ อ่า
ไม่ได้แค่คนไทยได้ดูคนต่างประเทศก็ได้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับ
อืม ดีใจมาก
อย่างใน part ของบอยรู้สึกไงหลายคนบอกว่าเออเราก็ไปได้ทาง boy love เพราะตอนแรกคนก็ติดไงติดที่หน้าติดที่หนวด
เล่นและอินอยู่นะ
เออแต่พอมาดูคนที่ว่าเออมันก็ไปได้ว่ะ
คือสำหรับผมแล้วอะ <laughs> มันก็เป็นจุดที่ตอนแรกก่อนที่ผมจะรับเล่นเรื่องนี้ผมก็ถามพี่หมูเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วคนที่เป็นแฟนๆ boy love อะเขาจะชอบผมหรออะไรอย่างเงี้ยพี่หมูบอกว่าเขาทำโพลทำสำรวจอะไรมาแล้วว่า ก็มีคนอยากดูเหมือนกันพอเรามาทำงานในเรื่องนี้ที่เป็น boy love เรื่องแรกของเราอะผมก็เต็มที่อะผมก็แบบไปเวิร์กช็อปรวมถึงแบบว่าทำความเข้าใจตัวละครแบบเต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็พองานออกมาแล้วมีคนชอบ เราก็ดีใจ
อืม
ก็แบบ เขาก็แบบไม่ได้ อย่างที่ผมบอกอะ feedback มันดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคือหลายๆคนก็บอกว่าได้เห็นผมในมุมแบบนี้ก็ดีเหมือนกันชอบอะไรเงี้ยก็ดีใจ
จริงๆพอเราดูตัวเองเรามีเคอะเขินไหม
ไม่เขินเลยนะเอาจริงๆเพราะว่า ตอนเนี้ย on ไป 3-4 ตอนเนี่ยมันก็มีฉากที่แบบหวานๆเริ่มหวานๆบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเริ่มหยอดเริ่มหยอด
ตอนที่เราดูเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นความรู้สึกของตัวละครตัวหนึ่งที่มีต่อให้ อีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆแค่นั้นเองโดยที่ตอนที่ผมเล่นเรื่องนี้ผมก็เหมือนกับมี mindset ว่าโอเค มันก็เป็นเรื่องของความรัก ระหว่างคนสองคนที่ผมก็ไม่ได้มานั่งคิดแล้วว่า ใครเพศไหนอะไรอ่ะก็ไม่ต้องจำกัดเพศอ่ะก็แค่ว่าเราชอบคนนี้เราแคร์คนนี้เรารักคนนี้แค่นั้นเองฮะ
อืม
แต่เขินไหมเวลาแฟนๆเขาชงเพราะว่าเขาก็จะช เกินที่แบบ
ship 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 เออ
เออเขาจะ ship แบบไอ้นี่มาก
ฮอปกันแบบเออ
ใช่สมมติ
เข้าใจไหมเนี่ยเขาว่าฮอป
เข้าใจครับไง
เราเล่น5แต่เขา top 10อย่างเงี้ย
ก็ดีอ่ะ
เออ
สำหรับผมแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็น
ครับ
feedback ที่ดีไม่เขินครับ
อืม
พอ
อ่ะแล้วเบนเขินสายตาพี่บอยไหมเวลาเขาเหมือนจะอ่อยแต่ไม่ได้อ่อยใน character
ก็คือตอนเล่นเองอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าผมก็ไปดูพวก edit ที่แบบ
อ่า
แฟนๆเขา edit มามันก็แบบเฮ้ยเราดูมันก็แบบ
เขาตัดมา slow ไหม
อะไรวะเนี่ยมันก็รู้สึกนิดนึง
ขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่งั้น recap ตอนซีนที่บอกสเปคอะ
เออ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็
อ๋อตอนบอกสเปค
อ่า
อุ้ยขอโทษครับ
ก็ ยังไงบ้างมันก็ โอเคนะ แต่เห็นเขาตัดมาเยอะตัดมาลงกันเยอะมากไอซีนเนี้ย
ใช่ ใช่ซีนเนี้ยเป็นซีนที่แบบยอดวิวเยอะมากๆแล้วก็คนพูดถึงแบบ
เออ ใช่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  อันนี้เยอะ
มีคนพูดถึงในเชิงคำนองว่าเออซีรีส์วายสมัยนี้มึงก็ต้องอย่างนี้แหละวะแบบไม่ต้องมานั่งอ้ามืออึ้ง
อ่าบอกไปเลย
ก็บอกไปเลยว่า
ชัดเจนเหรอชัดเจนเหรอ
ว่าแบบชอบมากี่คนอะไรนะ
ชัดเจนไปเลยชอบแบบไหนผ่านแบบไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดูแบบดูตรงไปตรงมาดี
เออ เออ อ่าเรียลดี
เรียวดีเรียวดีใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วเป็นไง feedback สำหรับเรา
ก็ในฐานะนักแสดงก็ดีใจมากที่แบบมีคนชมก็มีคนชมเรื่องแบบ พัฒนาจากซีรีส์เรื่องที่แล้วเยอะมากซึ่งเราก็ดีใจเพราะว่าเออเราก็ตั้งใจมากตอนที่เราแสดงแล้วเพราะว่าเราก็ไปเวิร์กช็อป ค่อนข้างเยอะมีทั้งเวิร์กช็อปเดี่ยวแล้วก็เวิร์กช็อปคู่ ก็โดยรวมก็ดีใจมากครับที่แฟนๆชอบ
สายตาเราสู้พี่บอยมากเลยนะอย่างฉากที่พูดถึงเมื่อกี้
เออตาเราแบบว่า
สายตาคือแบบโห
มันก็ต้องนิดนึงก็ต้อง
เออ
ใช้สายตาบ้าง
เออ
เวลาจ้องตาเขาแล้วมีกังวลไหมเพราะตาเขาจะแบบ
ยัง
ยังไงนะ ขอให้กล้องเห็นได้ไหม
อ่ะมาถามในรายการในเรื่องเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ไม่เห็นตาเห็นผมก่อน
มองกล้องกลางค่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษ
นักแสดง เป็นไงบ้างกับสายตาของหมอน้อง
รบกวนนักแสดงไม่แซวนักข่าวค่ะ
ก็ มันก็ตอนเล่นมันก็อินกับบทมันก็เออ
ไม่อันนี้หมายถึงฉากที่ทะเลาะกันใช่ไหม
อ๋อตอนแรกก็ดูน่ากลัวอยู่นะ
เออแต่ยังไงยังไง
ก็หมายถึงเพราะมันเป็นดาบไอ้อันนี้ไม่ใช่มันคือไอ้ซีนที่มันเหมือนแบบดู
ทะเลาะกันต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยจะต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่คนชมเบนเยอะมากก็แบบ
ก็ ดูน่ากลัวอยู่นะก็ดูดุ
คือหลายๆคนคือเรื่องเนี้ยผมก็รู้สึกดีนะเพราะว่าคนก็แบบพิมพ์เข้ามา พูดเรื่องการแสดงของเบนแบบเยอะมากในเชิงทำนองก็แบบ ก็เล่นกับผมก็แบบ เอาง่ายๆก็ไม่เกรงผมอะก็ไม่กลัวกันอะไรอย่างเงี้ยก็สู้กันได้แบบก็คือมันเป็นซึ่งมันเป็นข้อดีมันเป็นถูกต้องแล้วสำหรับการแสดงก็คือตัวละครทุกตัวมันมีศักดิ์ศรีเท่ากันหมดอะมันสามารถสู้กันได้โดยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ถือว่าดีมากๆกับเบน
อืมครับ
อ่ะแล้วบอยเป็นไงบ้างกับสายตาน้องเขาที่เขาชอบอ่อยเรา
โอ้ยอันนี้คืออันนี้ต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีกับผมนะเวลาสายตาแบบฉากที่แบบ เรื่องแบบ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คือในเรื่องอ่ะผมอ่ะ เหมือนกับค้นหาตัวเองประมาณหนึ่งแบบเอ๊ะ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  เกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกเราแต่ว่าฝั่งเนี้ยเขาแบบชัดเจนเลยว่าเขาแบบ
เราซักเครื่องตลอดอ่ะ
โดนแน่ สตาร์ทเครื่องตลอด
เราซักมืออ่ะ
ฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า สายตาเขาแบบดีว่ะเพราะว่าตอนที่ถ่ายอ่ะบางทีอ่ะเป็นฉากตอนที่เขามองผมโดยตอนที่ผมไม่เห็นหน้าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยพอได้มาดูก็แบบเบนแม่งถ่ายทอดความรู้สึกได้ดี
เรามีแพ้สายตาเขาบ้างไหมพี่
แบบ
หรือมันไส้
ตอน ในเรื่องอ่ะเขาอ่ะจะแบบชอบแบบว่าแอบมองผมแต่ว่าตอนหลังๆอ่ะพอความสัมพันธ์มันเริ่มเกิดขึ้นอ่ะ เหมือนผมก็เริ่มบุกเขาคืน
อืม
แพ้ไหม
ฮอปนะฮอป อ่ะคุณแฟนเราดูแล้วเป็นยังไงบ้าง เขาดูแล้วเขายังไง
เฟ่เหรอเขาดูไปแล้วครับ2 EP
เขาฮอปมาหรือว่าเขายังไง
เขาก็บอกสนุกดีครับ เขายังไม่เจอฉากที่ผมแบบว่าฮอปกับน้องเขา
ทำไมเขาดูแล้วเขายังไงเขาดูแล้ว 2 EP ไป
แต่ว่าเขาก็เห็น teaser แล้ว
เออ
teaser มันจะมีฉาก NC โผล่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งมากรี๊ดแบบกรี๊ดยาวๆอย่างงี้
อ่า
แต่ก็กรี๊ดเฉยๆเขาก็บอกว่าเนี่ย
มันไม่มีอะไรต่อหรอ
ดูแบบเขาก็บอกว่าเนี่ยดูกันทั้งบ้านเลยอะไรทำนองนี้
อ๋อมันจอใหญ่ด้วย55 นิ้ว
อะไรดูอะไรของน้องเขาเนี่ย
แล้วเขาแบบเรามีการบอกเขาไหมว่าต้องตั้งรับเตรียมใจหรือว่าเตรียมพร้อมหรือว่ายังไง
อ๋อไม่คือเพราะว่า เอาจริงๆตั้งแต่ตอนที่ผมรับเล่นเรื่องนี้เราก็ไม่ได้ต้องแบบไปขอคำอนุมัติหรือว่าไปขออนุญาตจากเขาอะ เราก็ตกลงเล่นด้วยการตัดสินใจของเราเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าน้องเขาก็รู้เฟย์เขาก็รู้แหละว่ามันก็เป็นเรื่องของการแสดงการทำงานนะครับ
เคยได้เคยเจอเป็นไหม
ใช่ไหม
ไม่น่าจะยังครับ
ยัง ยังครับใช่
แต่เขารู้สึกไงว่าพอ
ผมยังไม่ให้เจอกันครับ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผิดใจกัน
อุ้ย
<laughs>
ใจนี้ก็แล้ว
<laughs>
จริงๆแสดงว่าเราก็เขาก็ฮอปใช่ไหมเขาเป็นสาววายมั้ยหรือว่ายังไงหรือเขาเป็นมัมหมี่
เออ
เขาก็ไม่ได้ว่าเป็นแบบทางใดทางหนึ่งแต่เขาก็ดู
อืม
ผลงานเราอะไรอย่างเงี้ยแหละเขาก็ดูไป ก็แบบ คือด้วยความที่เขาดูยังไปถึง2ตอนมันยังไม่ถึงฉากที่แบบมันมีอะไรชัดเจนมากขนาดนั้นไงเดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวรออีก3ตอนแล้วเดี๋ยวผม
อ่า
อ่า
มาเล่าให้ฟังใหม่
ไม่เผื่อเขาเอ็นดูหมอหน่องแล้วกลายเป็นมัมหมี่
ที
อ๋
ไง
อ๋อ
อมีหมอนอง
เออเป็นมัมหมี่น้องบอยน้องเบนอย่างเงี้ย
ก็ดีก็ดีก็ดีครับผม
บอยรู้สึกไงการเรามีแฟนแต่พอเรามาเล่นซีรีส์วายคนก็รู้สึกว่าเชื่อว่าเราสามารถเป็นตัวนั้นได้
อ้าวนี่ก็ถือว่าเป็นคำชมสำหรับผมนะเพราะว่ามันก็คือการที่เราสามารถเป็นตัวละครไหนก็ได้อะ
อ่า
อืม
ที่แบบสมบทบาทอะไรอย่างเงี้ยเล่นให้คนเชื่อโดยที่คนไม่ต้องสนใจว่าชีวิตจริงเราเป็นอะไรเราเป็นใครยังไงแต่ว่าแค่คนดูแล้วรู้สึกเป็นตัวเรารู้สึกตามตัวละครที่
เออ อืม
อืม
แสดงออกมา
เหมือนเขาทิ้งความเป็นเราไว้ข้างหลังเลยแล้วก็เลือกที่จะเดิน
มัน ใช่แน่นอนเพราะเวลาผมทำงานผมก็อย่างนั้นอยู่แล้วผมก็
เออ
ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลังก็แล้วก็ใส่เต็มกับงานของเราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ดีใจไหมว่าเป็นการตัดสินใจที่ อะไรใหม่
ดีถูกต้องสำหรับผมครับผมก็ได้ทำงานอะไรใหม่ๆท้าทายแล้วก็ รู้สึกว่าเออ มันคือความจริงแล้วซีรีส์วายหรือ boy love อะมันเป็นงานที่เราไม่คิดว่าเราจะได้โอกาสได้มาทำงานตรงนี้ เพราะว่าด้วยอายุด้วยวัยอะไรของเราก็แล้วแต่ที่เราแบบ ไม่คิดว่าจะมีคนเรียกเรามาทำงานตรงนี้ดีกว่า
เออ
จนวันหนึ่งคนเรียกเรามาทำงานตรงนี้แล้วเราได้ลองมาทำดูเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็ทำได้นี่หว่า ก็รู้สึกว่าเออก็ภูมิใจกับตัวเองเหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นงานที่ท้าทายอะครับ
อืม
แล้วน้องเบนล่ะ
อืม ครับ ในแง่ไหนนะครับ
ในแง่ความชื่นชมนี่แหละเพราะว่าอย่างตอนแรกแบบที่เขาบอกว่าพี่บอยเองก็มีแฟนอยู่แล้วแต่ว่ามาแล้วมันก็เกิดเคมีขึ้นอยู่ดี
ก็ดีใจนะครับดีใจที่แบบชอบเพราะว่าพอการที่เหมือนแบบเขาแบบเห็นเคมีหรือแบบเนี้ยแสดงว่าเขาอินซึ่งการที่เขาอินกับซีรีส์มันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าเราดูเพื่อแบบความบันเทิงเพื่อความสนุก
อืม
ซึ่งก็มีหลายคนบอกว่าเออเล่น MV ได้แบบไอ้นี่มันซึ่งเราก็แบบเออดีใจว่ะเพราะแบบ
อ่า
เราก็ตั้งใจมาก
อ่า
อืม
เราทุกคนก็ตั้งใจในการเล่นเรื่องนี้มากรวมทั้งแบบผู้จัดเองก็เป็นแบบตั้งใจในการมากองอะไรแบบเนี้ย
เออ
ก็โดยรวมเป็นความรู้สึกแบบเป็นมวลที่ดีมาก
เออ
ก็รู้สึกอบอุ่น
ขอบคุณเนาะ
ใช่
ที่หนึ่งเรื่องพี่บอยพูดภาษาอีสานเก่งมากเลยเนาะ
เก่ง <chuckles>
เออเข้าถึง signature เนาะ
อ๋อ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมก็ได้ลองท้าทายขีดจำกัดตัวเองอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องภาษาอีสานนั่นแหละเพราะว่ามันก็แอบยากเนาะผมต้องไปเรียนเยอะแล้วก็มันไม่ได้พูดอีสานแค่การแบบตอบโต้กันระหว่างตัวละครแต่มันต้องแบบอภิปรายหาเสียงเป็นภาษาอีสานอะไรอย่างเงี้ยยาวๆเยอะๆก็สนุกครับสนุกยากแต่สนุกครับ
อืม
เออ
อืม
โอเคงั้นฝากเดี๋ยวหลังจากนี้จะเข้าเรื่องการเมืองมากขึ้นแล้วเนาะ
ถูกต้องครับผม
ครับผมกำลังเข้มข้นเลย
ใช่เพราะว่าตอนนี้ในเรื่องอะนะ มันจะเริ่มจากการเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ยมันเริ่มจะเข้าการเมืองระดับประเทศแล้ว
ครับ
เทศแล้ว
ใช่เริ่มแบบว่าเดี๋ยวจะมีดีเบตกันที่กรุงเทพจะเข้าสภาแล้วครับในระหว่างที่การเมืองมันกำลังเข้มข้นเนี่ยความสัมพันธ์ของสองคนนี้ที่มันค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเนี่ย
ครับ ก็ยิ่ง
มันเริ่มที่จะเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาบางอย่างขึ้นมาเหมือนกันก็อยากให้ลองไปดูว่า
อืม ใช
ค่นเขียนบทหรือว่าเรื่องนี้เขาจะผูกเส้นความรักกับเส้นการเมืองเข้ากันยังไงแต่ว่ามันเข้ากันได้ดีมากๆครับ
อ่ะโอเค
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่อยู่ปิดฟอร์เลยเหรอ
โอ้ยก็ผมค่อยผมทีหลังอ่ะ
แล้วมีอีกสามที่แล้วรู้ยังก่อน มีสามที่แล้วสัมภาษณ์
อุ้ย